นี่เผลอแป๊บเดียวมาโผล่สารคามแล้วพวกเรา อาชีพเดิมทำอะไรน้อง
ขายจิวเวลรี่ครับ
อาชีพเดิมขายจิวเวลรี่ ขายเพชรหรือขายพลอย
ทับทิมกรอบครับ
อยู่กับพี่ต้องร้องเพลงได้น้องนี่พี่เน่ง
ครับผม
ร้องที่ไหนคนปรบมือที่นั่น จัดมาสักเพลงให้เด็กมันดู
เพลงอะไร
คำแพงเอาแบบให้กรี๊ดตบมือทั้งงาน
เขามีความหมายกับเจ้า เขารู้ แต่เขาหมดใจหมดกายอายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน
เป็นไงน้อง พี่ขอฟังคำแพง ถ้าร้องออกไปไม่มีเสียงปรบมือเอ็งกลับไปขายจิวเวลรี่เหมือนเดิม พี่ขอฟัง
พี่ครับ
อะไรน้อง
ถ้าผมดังผมต้องทำตัวไงครับพี่
เฮ้ยก็อาจจะโห่ไล่เองก็ได้นะเว้ยอย่าเพิ่งชะล่าใจ พี่ขอฟังได้หรือเปล่า
บ่แม่น
ไหมไทยเตตะวัน ตูนบอดี้สแลม
ขอเสียงคนก้าวคนละก้าวได้ไหม
ไหมไทย เพชรชุมแพ
ก็อยาก
ตูนบอดี้สแลม
เท่าไร ได้ยินบ่ รอเจ้าอยู่เด้อ
<laughs> เดี๋ยวนะ คนอื่นกรี๊ดไม่เท่าไหร่ เธอ ระวังนะไขมันอุดตันเส้นเลือดนะเธอ นี่เขาเรียกว่ากุลสตรีไทยของแท้
ดูยังไงถึงรู้ว่าเป็นกุลสตรีไทย
เอ้ากุลก็หมูสตรีก็ผู้หญิง
รวมกัน
เป็นไง อยากมีแฟนหุ่นแบบนี้ไหม
ชอบ
โอ้โห
หนาหนาวนี่กอดอุ่นมาก
เป็นไง้ ก็มีดิ
แต่หน้าร้อนคงต้องเลิก
เอ้าทำไมพี่เกียรซักผ้า
นอนบังพัดลม
โตป่านนี้ไม่มีแอร์กันเนี่ย เห็นไหมเขาร้องได้หลายเสียงเห็นไหม
เห็นอยู่
ร้องแบบเขาได้ไหมหลายเสียงเนี่ย
ได้ดิ
นักร้องทั่วฟ้าเมืองไทยศิลปินผมเอ่ยใครไปสามารถเลียนแบบได้ทุกคนไหม
ได้หมดครับ
ทักทายแฟนเพลงแบบพี่เบิร์ดธงชัย
สวัสดีจ้าเบิร์ดรักทุกคนเลยนะจ๊ะ
เฮ้ย เสียงเหมือนพี่เบิร์ด
และใบหน้า
เหมือนณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิสกิดใจ
ใสเกลือ ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยเอ่ยใครไปได้ทุกคน
ไปครับพ่อแม่พี่น้อง
คนละเวที คนละเวทีท่าน เริ่มจากพี่เบิร์ดธงชัยคนไม่มีแฟน
จ้า
จัดมา
เพลงนี้นะจ๊ะพี่เบิร์ดขอมอบให้กับสาวๆที่ยังโสดทุกคนเลยนะจ๊ะ สวยงามจ้าสวยงามสวย สวยงามจ้าสวยเยี่ยม ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาแค่ผ่านไป หัวใจนี้ไม่มีใคร
อีทวงไฟ
เหมือนว่ารักถึง ก็ลงแต่ดวงที่เธอเคย กับเธอ
เซ็กฮีโร่ โอ้ธนาธร
เป็นผู้ ช่วย
แอดคาราบาว
พี่ไข่มาริหัวหน้า จัน พี่ตั้งนครินทร์ พี่เสกโลโซ
เป็นคนดีหูเย่
นายกประยุทธ์
นะ ผมไม่มีแฟนนะ มีแฟนก็เดินหน้ากันต่อไป นะ สาวๆคนไหนไม่มีแฟนยกมือเลย ไม่มีแฟนนะ คืนนี้ถ้าหนุ่มๆมาขอเบอร์รีบให้เบอร์เลย อย่ามัวแต่แอคเดี๋ยวก็เธอข้ามไปแดกนะ
สวัสดีครับท่านครับ
เอาดิ
ท่านครับ
นะ
ผมชื่นชอบท่านนะ ท่านเป็นนายกคนแรกและเป็นนายกคนเดียวที่เป็นนายกประหยัดไฟ
ประหยัดไฟยังไง
เอ้าก็พอท่านออกมาพูดปิดทีวีกันทั้งประเทศครับ
ทำไมคุณไม่เปลี่ยนช่อง
อะไรนะ
ทำไมไม่เปลี่ยนช่อง
โอ้โหจานดาวเทียม100 กว่าช่องท่านออกทุกช่อง ดูละครกำลังสนุกแน่พูดอีกแล้ว แต่ก็ชื่นชอบท่านครับ
นะ
ท่านฮะ ตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองเป็นไงครับท่านครับ
เศรษฐกิจบ้านเมืองนะ ตอนนี้ราคาข้าวเอาไว้ก่อน ยางพาราก็เอาไว้ก่อน
ทำไมอะท่าน
ตอนนี้ลำไยกำลังมาแรงนะ
ลำไยไหนท่าน
ลำไย น้องทองจีอ่ะ
โอ้โห เหมือนเนาะ
เหมือนประยุทธ์
เหมือนจะพากันติดคุกในเวร และตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วครับผม
ใครครับ
ฟอสซิลสยิวกิ้ว เฮ้ เช่เช่ ผมมีรักให้คุณไม่น้อยแต่ผมก็สอยคุณได้ชัดเธอ เชื่อแน่นอน
เธอมาคนเดียวเป็นโอกาสดีเชียวที่ผมจะเข้าไปขอเบอร์ ครับผมยังโสดนะครับคุณชื่ออะไรครับคุณยังโสดใช่ไหมผมมันไม่รอไม่รวยเหมือนใครแต่ผมดีใจพร้อมจะยกให้ เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วไปต่อที่ปากี้ถ้าจะให้ดีไปต่อที่เซฟเฮาเพราะว่าวันนี้เปิดอกยาวๆให้เช้าคุยกันให้
ใจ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  เยอะแน่นอนคนนี้เยอะแน่นอน
คนนี้เยอะแน
นอนเยี่ยมแน่นอนฟังคนนี้ฟังก่อนเยี่ยมแน่นอนคนนี้ยนยนยน
เสียงพ่อไม่ซักด้วย
อะไรนะ
เพลงนี้เขาร้องแบบนี้ที่ไหนเล่า
เอ้าแล้วเพลง Yes แน่นอนเขาร้องไง
เย็ดแน่นอนคืนนี้ฉันเย็ดแน่นอนเอาเย็ดแน่นอนคืนนี้ฉันเย็ดแน่นอนเย็ดกับหมูเย็ดกับหมาเย็ดแบบบัวเย็ดแบบปลาเย็ดข้าวแบบแดงเย็ดติ๊กแจ๊ก
ไปฟังที่ไหนมา
ในบลูทูธ
ที่ไหนนะ
ในบลูทูธ
เขาเรียก YouTube
เออ
วัยรุ่นเยอะแยะเพลงวัยรุ่นรู้จักบ้างไหม
รุ่นเดียวกูต้องพี่ปัก
พี่เป้านครินทร์กิ่งศักดิ์
ใช่คนมีเสน่ห์
เฮ้ยได้ไหม
ได้
ขอฟังสักนิดคนมีเสน่ห์
จัดไป คนจนอย่างพี่ คนมีเสน่ห์ ไอ้งามไส้กูร้องมายังไงวะเนี่ย
มันใช่ไหม
ไม่ใช่
ร้องไม่ได้แล้วไม่ถาม
ไม่กล้า
เดี๋ยวร้องให้ฟัง
อยากฟังมาก
ดนตรีมา ยืนฟังเลย เฮ้ เฮ้เธอทำไมถึงฟันเยอะจัง โอ้พอถามคำเยอะขนาดนี้ต้องไปยันทีฟันหน้าก็ใหญ่แต่ทำไม่เหลือถึงที่ ฟันเย็นแบบนี้หมอเกาหลีก็ไม่รับทำซีกหน้าก็จัดว่าใหญ่ ซีกซ้ายก็จัดว่าโตโอ้โห ใครทำให้เขาโมโหโดนฟันขอตายไม่รู้ยืนมาเท่าไร ขอวัดดูได้ไหมนี่ แต่พอมองฟันนะของแต่ละทีไม่เห็นจะมีสีใดสวยเลย
แต่ก็ไม่เคยเฉาะจิ้มแม่มึง
และตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วครับผม
ใครอีกครับ
เมธีลาบาดง เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้
สวัสดีค่ะไฮไลท์
ที่กำลังจะวุ่นวายกับผมจึงโทรมาหาให้พี่ช่วย ไม่ต้องซ้ายไม่ต้องซื้อไม่ต้องไหนไม่ต้องรู้ไม่ต้อง
เดี๋ยว
ไม่ต้องรู้
เดี๋ยวนะ
ขัดกูทำไมวะเนี่ย
ขอถามนะ
ได้ feel อยู่เลยเนี่ย
มึงร้องอะไร
เสียงกรี๊ดมันกลบเสียงดนตรีอยู่
ดนตรีไม่ต้อง ไหน ขอร้อง สดๆได้ไหม
สวัสดีจากบีลีฟ คิดถึงพ่อไหมลูก สวัสดีจากเอลซี่
ดูจากหุ่นแล้วลักษณะเอวดีว่ะกูว่า ถ้าคุณได้ตามไอจีนะฮะลูกสาวเขาได้เห็นไหมรู้จักไหมน้องบิลลี่ เป็นเด็กมีบุญนะฮะ
มีบุญยังไง
เด็กมีบุญมาเกิด
เหรอ
ถ้าเป็นลูกคนอื่นตอนนี้ลูกคุณเท่าไหร่นะ
3 ขวบ
3 ขวบถ้าเป็นเด็กคนอื่นก็ป๊าป๊ามาม่าคุณพ่อคุณแม่
ธรรมดา
ลูกเขา3 ขวบกว่าครับ
ตอนนี้เป็นไง
เริ่มหัดกินสบู่แล้วครับตอนนี้ครับ นะฮะ
มึงก็ชอบอำเรื่องจริง
ไฮไลท์สวัสดี
สวยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดไปงานที่อื่นมานะ
ฝนไปเอา power bank ก่อน
ส่วนใหญ่เนี่ย
power bank
สวย
แบตหมด
ขี้เหร่
อยู่นี่
สวยขี้เหร่ แต่ อะไรนะ แป๊บนึงนะ
มึงไปไหนมา
ฟังนะครับผม คิดจะพักนึกถึงคิดแคท นี่กูไปงานไหนมาวะเนี่ย เล่นแล้วเหรอ
แหมมีมุกอ่ะ
แล้วแบตหมดนะคะ แบตหมด ไปเอาไอ้นั่น power bank มา
หน้าเป็นรังผึ้งเลยเนี่ย
อ้าวทำไมเปลี่ยนกางเกงล่ะ
เอางี้ดีกว่าตั๊ก สาวๆนี่สวยไหม ถ้าผมให้คุณหนึ่งคนถ้าผมจะให้คุณแบบเลือกมาเต้นสักคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เรียกมาเต้นเลยเหรอ
หล่อเกิน
สักคนหนึ่ง
ไลฟ์อยู่แบตหมดเดี๋ยวไปเอา
โอ้โห เดี๋ยวนะจะบอกว่าใครก็ได้
แบต สาวๆสวยๆหนุ่มหล่อนะคะ
มึงอย่าเลือกคนนั้นขึ้นมานะ
ใช่เรามาไกลนะคะแต่เราก็มาถึงนะคะเดี๋ยวเรามา
มาจาก Walking Dead ปะเนี่ย
ทัก
สวยๆสักคนเต้นเก่งๆ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ขึ้นมาครับผม
ขึ้นมา ขึ้นมา
มาเลยมาเลย
ขึ้นมาเลยฮะ
เชิญครับ
เดี๋ยวเอา
มา
เชิญจ้า
เฮ้ยแบตหมดดาวก็ไม่ไปหน้าเวที
โอ้ยโอ้ยไม่ระวังนะโอ้โห
โถ่ระวังโดนท่อเสียบนะลูก
ว่าจะมัดผมก่อน